สวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม ในวันนี้จะพาไปดู trick การลงศึกเทพอสูรนะฮะหรือศึกเทพปีศาจลูกอินทรีไพมอนนะฮะสองดาว ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok zero eight ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาครับมาพูดถึงลูกอินทรีไพมอนนะครับในระดับความยาก สอง ดาวนะครับ gauge point แนะนำนั่นคือ สามล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับกลยุทธ์ก็จะมีแตกต่างจาก หนึ่ง ดาวพอสมควรนะครับนั่นคือการมาถึงก็จะได้คบไฟค้อนและพู่กันเลยนะครับผม และที่คือต่างๆก็จะมานะครับ ก็จะมีการปล่อยน้ำทิ้งระเบิด ขนนกปลิว ปีกนกถักทอย้ายแดนอันตราย ลมน้ำแข็งขั้วโลก snowball จุ snowball จู่โจมนะครับ แล้วก็อัญเชิญผู้ติดตาม เกตขาวดำยึดครองนะครับประมาณนี้นะ อืม ส่วนตัวนะอันเนี้ยผมมาลงตอนที่ผมมีค่าพลังอยู่ประมาณสามล้านหนึ่งแสนนะ หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณสามล้านกว่าๆสามล้านห้าสามล้านหกประมาณนี้ แต่ในกรณีที่ผมเป็น Oracle หรือพระนะ บอกเลยว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะ แต่อันนี้ผมเป็น Oracle หรือพระไงผมสามารถใส่โล่ให้ตัวเองได้สามารถยืนได้ มันเลยลงผ่านแบบ ดันทุรังนิดนึง เพราะว่าต้องกะจังหวะการใส่โล่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ผมแนะนำเพื่อนๆในการลงก็ประมาณสักสามจุดสี่ป่ะสามจุดสี่ สามจุดห้าแต่บางคนเขาก็บอกว่าประมาณ สามจุดสอง ก็ลงได้แล้วนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจมันว่าจะลงผ่านหรือเปล่านะครับ ก็มาไปลองกันได้นะ เดี๋ยวผมจะบอก trick นะฮะ ต่อไปตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม แบบละเอียดยิบๆเลยนะ งั้นเราไปกันเลยครับแบบอินซีไพมอนสองดาวนะครับ นี่เป็นคลิปจากการ live stream สดนะครับ ตอนช่วงประมาณเที่ยงๆถึงบ่ายสองนะครับ เนี่ยเป็นการลงครั้งแรกของผมเลยนะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็กะจังหวะกดนกอาจจะยากนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ สังเกตไหมครับ นี่ บริเวณนี้ถ้าถ้าเป็นแท้งที่อาจจะยืนไม่ไหวนะ เราสามารถปีนได้นะครับ โดยการเป็นอาชีพแท้งนะ เนี่ยไอจังหวะที่มอนไล่ตะกี้เมื่อกี้เราสามารถวิ่งสุดแบบได้ได้เลยนั้น เราจะไม่โดน damage นะครับ แต่นี่เขายืนยืนได้แล้วไงเขาเลยต้องยืนแล้วก็ดา damage ไปด้วย อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เล่นแท้งนะ ผมเห็นเขาลงลูกไพมอนเนี่ยตอนสามล้านนิดๆนะ นะฮะ พอ skill เสร็จปุ๊บบอสก็จะก็จะ skill check เลยครับนั่นคือ skill ขนนกบิดปิวนะฮะสังเกตพยายามอ่านชื่อ skill ดีๆนะแล้วก็พยายามใส่โล่ให้ตัวเองให้ทันนะ นี่นะเกือบตายเลย เกือบใส่โล่ให้ตัวเองไม่ทัน แล้วกิ้งหลบแล้วก็วิ่งหลบปกติ ก็แช่แข็งปกตินะเหมือนเดิม ก็รอให้คนนะเก็บเพลิงพ่น <laughs> ผมพยายามดูแลตัวเองให้เยอะที่สุดเพราะว่าเป็นการลงครั้งแรกของผม แบบงงๆด้วย เขาบอกว่าใส่โล่ให้ตัวเองแน่นๆเลย พยายามกด skill รัวๆ นี่นี่เห็นปะ มันมีร่องให้เราหลบอยู่นะ แล้วผมก็กลัวแทงตายด้วย <laughs> นี่นี่ skill นี้ก็ นี่ พยายามยืนนี้ก็ได้นะเนี่ยยืนเล็งๆอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะนะเราจะไม่โดน skill กันเลยเห็นไหม สองสามสี่ห้า ยืนมันประมาณอย่างเงี้ยมีคนแบบไปลงสุดครั้งหนึ่งแล้วก็ เคลื่อนเคลื่อนอย่างเงี้ยมันกำลังสวยเลยครับ อ่ะโล่งๆ แล้วทุบค้อนเหมือนเดิม เราก็ยืนคอยหลบแต่ระวังลูก สโนว์บอลด้วยนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ถ้า skill ผู้ติดตามเสร็จก็จะมา skill check ต่อ อันนี้ผมก็เกือบกะไม่ทันเหมือนกัน แต่โชคดีนะใส่ใส่โล่ไว้ไว้ก่อนเผื่อไว้ไง ก็เกือบไม่ทันเหมือนกันนะ แรงมากไอ้ skill check มันเนี่ย นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ เนี่ยแต่ว่าพยายามใส่โล่ให้ตัวเองเยอะๆ อันนี้เขตขาวดำปกติ แต่ก็จะมีเขตเยอะขึ้นเลยเห็นไหม คน ทาสีก็ต้อง ทาสีดีๆ ปกติเลยนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยหนึ่งดาวไปเลย แล้ว mechanic ก็จะวน loop ประมาณนี้แหละครับเนี่ย skill เหมือนเดิมเนี่ย เมื่อกี้แทงไปหลบมุม ไม่โดน damage skill พื้นที่ปกติ เนี่ยแล้วก็ skill ก็จะวน loop แล้วประมาณนี้แหละอันนี้ผมก็พยายาม หลบลูกบอลนะเกรง กลัวตัวเองตายไงเพราะว่าเป็นผมเป็น Oracle คนเดียวในตี้ด้วยไงเนี่ยใส่โล่ ไม่ทัน ไม่ทันด้วยแหละ ยืนหลบกันทันนะ แจ่มเลยใช่ไหม skill วนๆแล้ว ปกติ โอ้เนี่ยขนาดขนาดคนเอ็กพูนะครับเขา พลัง สี่ล้านเลยนะสี่ล้านกว่าๆเลยนะ ยังโดน skill เกือบตายเลยเห็นไหม แรงมากนะ skill ด่านนี้ เป็นไปได้พยายามหลบนะ ตัวนี้ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยแรงมากเห็นปะ บางครั้งเขาก็ไม่ไม่ไม่โดน damage งงเหมือนกัน ปลายสีจุดสี่จุด ถ้าค่าพลังประมาณสามล้านสองอาจจะใช้เวลามากกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็ต้อง ดูมีคนเบคนแบกหรือเปล่า ป่าแล้ว และ อี พี มาหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยนะเรื่องผมยังอยู่เจ็ดสิบเอ็ดอยู่นะ ผมพยายามจะ ตอนแรกผมพยายามอาจจะอัพเวลให้ถึงเจ็ดสิบสองแต่นี่แหละคือการลงครั้งแรกแบบงงๆของผมด้วย ครับผมเป็นไงบ้างครับในการลงลูกอสูรไพมอนสองดาวนะครับ trick ก็อาจจะดูไม่ยุ่งยากครับ แต่เราต้องระวัง skill check ดีๆนะครับ ถ้า เราปีนค่าพลังอย่างผมเนี้ยปีนไปลงลูกอสูรไพมอนเลยเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองให้เต็มที่อย่าให้ตายไม่งั้นจะฮิวเพื่อนไม่ได้นะครับ เราก็พยายามดูตี้ตัวเองด้วยนะ ถ้าตี้ตัวเองยืนได้เราฮิวให้ทันแบบโดยไม่ต้องใส่โล่แต่เรามาใส่โล่ให้ให้ให้กับเราอย่างเงี้ยก็จะดีมากนะครับผมผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะพลังถึงกันหมดกันหมดแล้วละมั้งสักสามล้านหนึ่งก็น่าจะลงได้แล้วแล้วแล้วแหละเดานะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมปีนไงอยู่ประมาณสามล้านต้นๆเองก็เกือบตายเหมือนกันตอนโดน skill check อะฮะก็ต้องดูดีๆกันด้วยนะครับผมผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอโซเอด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย